รักที่ไร้เสียงของชายาถูกลืม อี พี ที่ ยี่สิบแปด สัญญามั่นหมาย ภายในใจของลู่ชิงกลับรู้สึกดีใจที่เซี่ยเหมยหลินถูกแต่งตั้งให้เป็นพระชายาเอกของตนกลับกันบัดนี้ตระกูลมู่ทั้งเสียหน้าและแค้นเคืองตระกูลเซี่ยมากยิ่งขึ้นแม่ทัพมู่เยว่เทียนที่คิดว่าตนจะได้ปูนบำเหน็จกลับกลายเป็นว่าต้องเสียทหารประจำชายแดนครึ่งหนึ่งให้กับตระกูลเซี่ยที่มีเพียงเด็กหนุ่มคนหนึ่งเป็นผู้นำตระกูลไม่ต่างจากมู่เจียอีที่แค้นเคืองเหมยหลินนางร้องไห้ด้วยความอัดอั้นด้านใต้เท้าเซียงที่คัดค้านการแต่งตั้งรองเจ้ากรมกลาโหมเมื่อครู่บัดนี้ไม่กล้าไม่ยอมรับอีกด้วยในอดีตตระกูลเซี่ยมีคุณต่อแผ่นดินไม่ต่างจากตระกูลอ้ายเขาได้อยู่ในเหตุการณ์เหล่านั้นด้วยจึงจำฮูหยินของแม่ทัพใหญ่ได้ดีหากฮ่องเต้ไม่เห็นแก่เขาที่ร่วมก่อตั้งราชวงศ์มาตั้งแต่แรกคงปลดเขาและยกตำแหน่งนี้ให้ตระกูลเซี่ยไปแล้วเช่นนี้เขาควรดีใจที่ยังรักษาตำแหน่งนี้ไว้ได้ เมื่อทุกอย่างจบลงฝ่าบาทและฮองเฮาเชิญแม่ลูกตระกูลเซี่ยไปยังตำหนักหนิงอันฮูหยินเซี่ยท่านหญิงท่านโหฝ่าบาทและฮองเฮาเชิญท่านทั้งสามที่ตำหนักหนิงอันขอรับฝูกงกงทำหน้าที่รายงานแล้วข้าล่ะฝูกงกงลู่ชิงที่ยืนอยู่ตรงข้างๆถามขึ้นฮ่องเต้ตรัสว่าวันนี้ท่านอ๋องทำได้ดีมากให้กลับไปพักผ่อนที่จวนตั้งแต่หัววันได้พะยะค่ะฝูกงกงที่เคยเป็นพี่เลี้ยงจำเป็นให้อ๋องลู่และรัชทายาทเมื่อครั้งทั้งสองยังเด็กๆกล่าวด้วยรอยยิ้มจากนั้นเดินนำทางทั้งสามไปที่ตำหนักหนิงอันปล่อยให้ลู่ชิงยืนนิ่งด้วยอารมณ์ที่หลากหลายอยู่อย่างนั้นลี่ถิงยังไม่ได้ก้าวข้ามธรณีประตูเสียงที่นางไม่ได้ยินมานานแสนนานก็ดังขึ้นพี่ใหญ่เสียงนั้นสั่นเครือเจือไปด้วยเสียงสะอื้นเป็นฮองเฮาหลี่หมิงที่อดทนไม่ไหวพลางวิ่งไปสวดกอดพี่สาวจนมองไม่ออกว่าบัดนี้นางคือฮองเฮาจริงหรืออย่ากันแสงเลยเพคะพี่สาวอยู่นี่แล้วหากยังกันแสงอีกใบหน้าจะเลอะด้วยน้ำตาดูไม่สวยเอานะลี่ถิงปลอบใจฮองเฮาพลางพูดหยอกเย้าในอดีตฮองเฮาจะไม่ยอมร้องไห้ออกมาด้วยกลัวว่าใบหน้าที่แต่งแต้มจะเปื้อนด้วยคราบน้ำตาและจะดูไม่น่ามองท่านพี่อย่าเย้าข้าฮองเฮาพลางหัวเราะเมื่อพี่สาวยังจำได้ว่าตนไม่ชอบการร้องไห้มาเถอะนั่งลงก่อนข้ามีเรื่องจะพูดคุยกับท่านฮองเฮากล่าวพลางจูงมือลี่ถิงนั่งร่วมโต๊ะเดียวกับฮ่องเต้บัดนี้พวกเขาไม่เหมือนราชวงศ์แต่ดูเหมือนคนธรรมดาที่นั่งล้อมโต๊ะพูดคุยบอยญาติที่ไม่ได้พบกันมาแสนนานพระนางฮองเฮายังไม่ทันได้พูดคุยสิ่งใดเสียงนอกตำหนักก็ดังขึ้นกระหม่อมลู่ชิงขอเข้าเฝ้าเสด็จพ่อเสด็จแม่พะยะค่ะเป็นอ๋องลู่ที่มาขัดจังหวะการพูดคุยเจ้ามาได้อย่างไรข้าให้เจ้ากลับไปพักผ่อนที่จวนแล้วนี่ฮ่องเต้กล่าวด้วยความสงสัย พระชายาของกระหม่อมอยู่ที่นี่กระหม่อมเพียงจะรอกลับจวนพร้อมนางลู่ชิงตอบอย่างหน้าตายไม่รู้สึกกระดากปากเพียงน้อยพูดพลางเดินเข้าตำหนักมานั่งลงข้างเหม่ยหลินโดยไม่ต้องรอผู้ใดอนุญาตต่างจากเหม่ยหลินที่ไม่รู้จะทำตัวอย่างไรเจ้านี่ดื้อรั้นเสียจริงเหม่ยหลินอย่าถืออาสาเขาเลยนะลู่เอ๋อเขาเอาแต่ใจเพราะถือว่าตนเป็นน้องเล็กนะแต่หากเขารังแกเจ้าเจ้าบอกกันหน้าได้เลยนะจะจัดการเขาให้ฮองเฮาตรัสกับเหม่ยหลินด้วยสายตารักใคร่เพคะเหม่ยหลินมองลู่ชิงเห็นใบหน้าไม่รู้ร้อนรู้หนาวนั่นนางก็พูดอะไร ไม่ออกได้แต่รับคำของฮองเฮานี่คือหัวเออของเราสินะหน้าตาหล่อเหลาเสียจริงถอดแบบท่านพี่หลีเว่ยมาไม่มีผิดฮองเฮาตรัสพลางพินิจชิงหัวอย่างละเอียดเจ้ารู้หรือไม่ชื่อของเจ้าเป็นผู้ใดตั้งให้พระนางกล่าวต่อเป็นฝ่าบาทพะยะค่ะใช่แล้วตอนนั้นท่านพี่ยังไม่มีลูกเสียทีฮ่องเต้ตอนนั้นอยากได้หลานชายมากๆจะได้เป็นเพื่อนเล่นกับหลี่เอ๋อ จึงได้ขอตั้งชื่อให้บุตรชายของท่านพี่ไว้ล่วงหน้าว่าชิงหัวไม่นึกเลยว่าบัดนี้ข้าจะได้เห็นชิงหัวของข้าอยู่ต่อหน้าข้าแล้วฮองเฮาตรัสพลางน้ำตาไหลนางเอื้อมมือมาจับใบหน้านั้นของชิงหัวเบาๆอย่างรักใคร่พี่ใหญ่ท่านพามาเด็กๆมาหาข้าบ่อยๆได้หรือไม่หากจะให้พวกเขามาเองคงไม่มาแน่ฮองเฮาหันไปข้อร้องลี่ถิงด้วยสายตาจริงใจหากพระนางอยากพบเพียงแค่ให้คนไปบอกหม่อมฉันจะให้พวกเขามาพบพระนางแน่ ลี่ถิงกล่าวด้วยรอยยิ้มอบอุ่นให้กับผู้เป็นน้องฮั่วเอ๋อบัดนี้ข้าได้ทิ้งภาระอันหนักอึ้งให้เจ้าแล้วหวังว่าเจ้าจะจัดการกับเหล่ากองทัพพวกนั้นได้เป็นอย่างดีตระกูลเซี่ยเป็นเพียงตระกูลเดียวที่ข้าไว้ใจได้โดยไม่ต้องสงสัย ฮ่องเต้ตรัสกับชิงฮั่วด้วยสายตาที่จริงจังกระหม่อมรับบัญชาพะยะค่ะ แม้ชิงฮั่วจะกล่าวเช่นนั้นแต่ใบหน้าของอาชิงฮั่วแสดงความกังวลออกมาอย่างชัดเจนเหม่ยหลินเองก็มองน้องชายด้วยสายตาเป็นห่วงเขาเพิ่งรู้ฐานะของตนและต้องมาควบคุมทหารหนึ่งในสี่ของทหารซีเป่ยเช่นนี้จะกังวลก็เป็นเรื่องธรรมดาหากเจ้าต้องการคำปรึกษาก็ไปหาลู่ชิงได้เขารู้เรื่องทหารของแม่ทัพหลี่เหวยเป็นอย่างดีฮ่องเต้เห็นสีหน้าของเขาจึงหาทางออกให้เช่นนั้นต้องรบกวนท่านอ๋องล่วงหน้าแล้วชิงฮั่วกล่าวขอบคุณลู่อ๋องล่วงหน้าเรียกพี่เขยเถอะเหม่ยหลินที่กำลังดื่มชาอยู่แทบสำลักไม่ต่างจากคนอื่นที่มองหน้ากันด้วยอารมณ์ที่หลากหลายต่างจากลู่ชิงที่ดื่มชาได้อย่างไม่รู้สึกรู้สาอะไรเป็นเหม่ยหลินที่กลับรู้สึกว่าสายตาทุกคนที่มองนางแปลกไปบ้างก็เหมือนขบขันบ้างก็เหมือนหยอกล้อกระหม่อมหลี่ชิงและพระชายาหนิงเอ๋อขอเข้าเฝ้าฝ่าบาทและฮองเฮาพะยะค่ะเสียงรัชทายาทหลี่ชิงดังขึ้นทำลายบรรยากาศอันน่ากระอักกระอ่วนนี้ได้พอดี หลี่เอ๋อเร็วเข้าแม่มีคนอยากให้เจ้ารู้จักฮองเฮาเร่งพระโอรสหนิงเอ๋อที่ตามมาด้านหลังรู้สึกแปลกใจที่เห็นเหม่ยหลินนั่งร่วมโต๊ะกับทั้งสองพระองค์อย่างสนิทชิดเชื้อและยังมีผู้อื่นอยู่อีกนี่คือฮูหยินเซี่ยลี่ถิงเจ้าจำได้ไหมว่านางคือใครได้ยินเช่นนั้นหลี่ชิงก็คุกเข่าลงคำนับทันที ท่านป้าผู้น้อยหลี่ชิงงอไร้ความสามารถช่วยเสด็จพ่อตามหาพวกท่านไม่พบหลี่ชิงจำนางได้ดีตอนนอนนั้นเขาห้าขวบท่านป้าเสี่ยงชีวิตชีวิตตนเมื่อครั้งโดนข้าศึกลอบเข้ามาสังหารในค่ายและตอนที่เขาคลอดเป็นช่วงสงครามไม่สามารถหาหมอตำแยได้เป็นท่านป้าที่เป็นคนทำคลอดให้ท่านแม่บุญคุณนี้เขาจำไม่ลืม องค์รัชญาติลุกขึ้นเถอะบัดนี้พระองค์เป็นรัชทายาทแล้วการคำนับนี้ป้ารับไม่ไหวลี่ถิงรีบพยุงตัวรัชทายาทขึ้นจริงสิบัดนี้ข้าแต่งงานแล้วนี่คือชายาของข้าหลี่ชิงจูมือหนิงเอ๋อมาแนะนำให้ลี่ถิงรู้จัก ผู้น้อยหนิงเอ๋อคำนับผู้อาวุโสหนิงเอ๋อที่เริ่มเข้าใจทุกอย่างว่าผู้มาเยือนนั้นเป็นคนตระกูลเซี่ยผู้ก่อตั้งราชวงศ์แน่พระชายาช่างกิริยาอ่อนช้อยหน้าตางามยิ่งเหมาะกับรัชทายาทยิ่งนักลี่ถิงกล่าวชมด้วยความจริงใจน่าแปลกใจที่บัดนี้ลู่ชิงรู้สึกว่าตนไม่รู้สึกเจ็บปวดใจเมื่อเห็นทั้งสองคนนี้อีกแล้วเขาไม่รู้สึกลำบากใจเมื่อต้องเผชิญกับรัชทายาทหรือแม้แต่หนิงเอ๋อก็ตามฮ่องเต้เมื่อเห็นครอบครัวอยู่พร้อมหน้าจึงตรัสขึ้น รู้จักกันไว้ก็ดีแล้วแต่น่าเสียดายที่ข้าทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับพี่ใหญ่ว่าจะให้หลี่ชิงกับเหมยหลินแต่งงานกันนั้นบัดนี้ทำไม่ได้แล้วสิ้นเสียงนั้นทั้งสี่คนบอกหน้ากันอย่างทำอะไรไม่ถูกยิ่งเป็นหลี่ชิงและเหมยหลินยิ่งไม่รู้จะวางตัวเยี่ยงไร